หลายพื้นที่ก็ได้รับผลกระทบจากน้ำที่ไหลลงมานะจากภาคเหนือนะครับ แต่ว่าทีนี้ไปดูนะครับชาวบ้านที่อำเภอโคกสำโรงที่จังหวัดลพบุรีนะฮะตอนนี้ก็มาอุ้มลูกจูงหลานนะครับมาเล่นน้ำกันนะที่หลากข้ามถนนทางเข้าหมู่บ้าน ก็ทำให้พ่อค้าแม่ค้านะฮะก็นำของมาวางขายด้วยตอนนี้บอกว่าสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีเลย แล้วก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับในช่วงที่มีน้ำหลากมาแบบนี้นั่นเองครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็บอกว่ามีฝนตกลงมาต่อเนื่องที่ลพบุรีนะครับทำให้หลายอำเภอนะฮะมีฝนตกสะสม แล้วก็น้ำเนี่ยจะไหลลงมาตามเส้นทางเพื่อลงไปที่คลองชัยนาทป่าสักที่อำเภอบ้านหมี่นะครับแต่ว่าก่อนจะลงไปสู่คลองชัยนาทป่าสักเนี่ยก็จะต้องไหลลงมาที่ลุ่มต่ำนะครับอย่างที่ที่นี่นะก็คือที่ตำบลบ้านหลุมข้าวอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีครับน้ำเนี่ยก็จะไหลผ่านทุกปี แล้วก็ปริมาณน้ำไหลลงมาเนี่ยก็จะท่วมขึ้นมาบนถนนทางเข้าหมู่บ้านหลุมข้าวเนินส้มกบนะเข้าไปในหมู่บ้านหลุมข้าวเนี่ยเป็นระยะทางยาวกว่า สี่ร้อย เมตร ซึ่งก็จะสูงกว่าถนนเนี่ยประมาณ สิบ เซนติเมตรก็กำลังเดินได้นะครับแล้วก็รถวิ่งได้คือไม่ไม่อันตรายแบบนี้นะฮะเขาก็เลยมาเล่นกันเพราะว่าเขาทุกปีก็จะไหลแบบนี้นะครับซึ่งน้ำที่ไหลข้ามถนนสายดังกล่าวเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคล้ายกับน้ำตกทำให้ชาวบ้านในหมู่บ้านหลุมข้าวแล้วชาวอำเภอโคกสำโรงอำเภอบ้านหมี่ก็ต่างพาลูกหลานเนี่ยออกมาเล่นน้ำกันจำนวนกว่าร้อยคนก็สนุกสนานนะฮะบางก็ทำอาหารมานั่งกินที่ชายน้ำเพื่อรับบรรยากาศแบบชิลๆเลยทำให้พ่อค้าแม่ค้าก็ได้อานิสงส์นะบางคนก็นำของมาขายเยอะแยะเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มลูกชิ้นทอดไก่ย่างอาหารอื่นๆมากมายนะฮะก็สร้างรายได้ในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาที่น้ำนั้นไหลข้ามถนนก็ตอนนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบคลายร้อนนะฮะไม่ต้องเดินทางไกลไปเที่ยวทะเลหรือน้ำตกนะก็ถือว่าเป็นวิกฤตในโอกาสของชาวบ้านที่นี่นะฮะแล้วก็ยังสร้างรายได้ให้กับผู้ที่นำของมาขายพ่อค้าแม่ค้านำลูกชิ้นอะไรมาขายก็ถือว่าช่วงเย็นๆเนี่ย ก็ไปกันได้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูแต่ละวันนะว่าถ้าไปวันนี้น้ำอาจจะลดแล้ว
ค่ะ
<laughs> นะครับ
ก็เป็นการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเนาะประชาชนก็ได้ไปเล่นน้ำคลายร้อนกันได้ค่ะ
ครับ ใช่ครับ